ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับเจมส์ จิรายุและเบลล่าราณี โอ้โห
เฮ้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อัดอั้นทำไมนะครับส่งเสียงมา
สวัสดีครับผม
โอ้เมื่อกี้นี้โชว์ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นให้ทั้งสองคนทักทายแฟนๆนครสวรรค์ก่อนนะครับเชิญครับ
ครับก็สวัสดีนะครับแฟนๆชาวนครสวรรค์นะครับแล้วก็แฟนๆที่มากันในวันนี้ด้วยนะมาจากกรุงเทพก็เยอะแยะเลยนะครับผมก็ดีใจที่ได้เจอมากๆนะฮะ
อ่าเบลล่าเหรอครับ
ค่ะ สวัสดีแฟนๆทุกๆคนเลยนะคะ ขอเสียงกรี๊ดต้อนรับให้โซเรนูกับอาซาได้ไหมคะ
เออใช่
นี่ใช่กรงกรรม
เอ้า
ใช่ที่นี่เลยครับที่นครสวรรค์นี้
ค่ะ
นี่คำถามต่อไปกันเลยจะถามเลยว่ามีความคุ้นเคยหรือว่าเคยมานครสวรรค์หรือเปล่านี่อาถามดีกว่าเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างได้มานครสวรรค์ในครั้งนี้ครับเชิญเลยฮะ
ที่สุด
คือผมดีใจมากครับที่ได้มานครสวรรค์คือจริงๆแล้วผมเป็นคนพิจิตรบ้านบ้านใกล้เรือนเคียงกับ
โอ
ที่นครสวรรค์ด้วย
้
แล้วก็ได้มีโอกาสแวะเวียนมาตอนเด็กๆบ่อยๆอยู่แล้วที่นี่อ่าแล้วก็นี่ล่าสุดก็นี่เล่นกงกรรมไง
ครับ
กับคุณเบลคุณเบล
เออ
ค่ะ
กงกรรมนี่คืออำเภอไหนนะฮะในเรื่อง
เยอะมากเลยค่ะอยู่ทั้งตาคลีชุมแสงตาซีอยู่ปากน้ำโพ
หลายที่เลยใช่ไหม ครับ
ใช่ใช่เรียกว่าหลากหลายอำเภอ
แบบ หลายหลาย ใช่ค่ะ
ครับ
ใน
เบลล่าล่ะครับ
ก็รู้สึกอย่างที่บอกคือมันผูกพันมากๆอยู่แล้วอะค่ะเพราะว่าเราก็คือเล่นละครด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ตอนที่ถ่ายก็มีโอกาสได้มา
อืมอืมอืม
แต่ว่ายังไม่เคยมาเยือนหลังจากที่ละครออกเลยค่ะ ก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกดีใจมากๆที่ทุกคนให้การต้อนรับขนาดนี้นะคะ
อ๋อ
ขอบคุณมากอบอุ่นมาก
เอ่อเมื่อกี้เจมส์ออกคือยังไงเหมือนกันเหรอ
ผมกำลังคิดอยู่เหมือนกันเอ๊ะใช่ไหมน่าน่าจะใช่นะ
ตั้งแต่ละครออนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นกงกรรมดังมากๆนะครับนี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่โชคชะตาฟ้าลิขิตให้สองท่านนี้มาอยู่บนเวทีนี้ในวันนี้นะครับกับงานสุดยิ่งใหญ่กับ Grand Opening ของ Central นครสวรรค์นะครับถามถึง Central ดีกว่าเพราะว่าเราก็มีโอกาสได้เห็นตั้งแต่ด้านหน้าแล้วเนาะที่มาถึงนะครับรู้สึกว่านี่คือ Central ที่แตกต่างมากๆนะเป็นไงบ้างครับ
โอ้ผมประทับใจมากนะครับคือแต่ว่าสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดของศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครสวรรค์นี้นะครับก็คือมีมาสคอต
อ้าว
ใช่
อ้าวใช่ใช่
มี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 มาสคอตซึ่งซึ่งมีหลากหลายสีมากถ้าเกิดว่าตรงบริเวณข้างหลังนี้จะเห็นสีฟ้านะครับก็เรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ที่แบบน่ารักแล้วก็เป็นจุดที่ทุกคนก็สามารถมาถ่ายรูปเช็คอินได้
ครับ
ใช่ที่ชอบชอบนะ
เบลล่านะครับ
ค่ะก็อันดับแรกที่มองเห็นเลยนะคะ ประทับใจดีไซน์เพราะรู้สึกว่าเซ็นทรัลนครสวรรค์คือดีไซน์ไม่เหมือนที่อื่น
อืม
มีความดึงเอกลักษณ์ของความเป็นนครสวรรค์ออกมา แล้วแบบมันโดดเด่นเห็นได้ตั้งแต่ข้างหน้า รวมถึงมีทั้งพื้นที่สีเขียวอะไรต่างๆ ด้วยที่ไม่ใช่แค่เหมือนศูนย์การค้า แต่ว่าสามารถเป็นไลฟ์สไตล์เราสามารถมาแบบเออ hang out ที่นี่ได้แล้วก็ น่าจะทำให้ทุกคนมีความสุขเหมือนสวรรค์นครค่ะ
ใช่ถูกต้องเลยเราต้องการให้นี่เป็นเหมือนสวรรค์นคร
ใช่ครับ
แล้ววันนี้เราก็มีเขาเรียกว่าไงนะโหเป็นแบบเรียกว่าเทพบุตรกับนางฟ้า มาที่นี่ก็คงจะไม่เกินไปนะฮะคราวนี้ขอพูดถึงพี่น้องชาวนครสวรรค์กันหน่อยดีกว่าเพราะผมเชื่อว่า สองคนนี้ก็น่าจะไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้มันนานมากๆแล้วที่ทุกคนพร้อมใจกันมานะครับไม่ว่าจะเป็นบริเวณตรงนี้ด้านบนแล้วก็ด้านบนไปอีกเนี่ยมาเพื่อเจอผู้สองคนโดยเฉพาะเลย
โอ้ด้านบนด้านบนทักทายด้านบนหน่อยนะ
นะฮะอ่ะชั้นสามส่งเสียงไปแล้ว
ชั้นสามว่า โอ้
นี่นะฮะ
ชั้นสามชั้นสาม
เป็นไงบ้างครับเจอพี่น้องนครสวรรค์วันนี้ครับเจมส์ฮะ
โอเค ครับก็รู้สึกดีใจนะครับดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสมาเจอทุกคนนะครับแล้วก็ วันนี้เราก็ตั้งใจทำโชว์ขึ้นมาเพื่อให้มาสร้างรอยยิ้มนะครับแล้วก็มาให้ทุกคนแนะนำให้รู้จักในศูนย์การค้านครสวรรค์นะครับที่เราตั้งใจมากๆที่จะทำเพื่อเป็นสเปซสำหรับชาวนครสวรรค์จริง
ครับแล้วเมื่อกี้ร้องเพลงมาด้วยดินแดนแห่งความรัก
ๆครับผม ใช่ครับ
จริงๆเพลงนี้มีความหมายดีมากเลยนะเหมือนกับที่นี่เป็นดินแดนแห่งสวรรค์ที่ทุกคนได้อยู่กับความรักนี้ป่ะฮะ
ครับ ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่
อ่าเป็นน่าอะไรครับ
ค่ะไหนไหน sound check ชั้นสามแล้วขอเสียงชั้นสองด้วยได้ไหมคะ
ไม่เบาเหมือนกัน
ค่ะ
ชั้นหนึ่งหน่อยไหม
แล้วชั้นหนึ่งล่ะชั้นหนึ่งเป็นไงคะ
เนี่ย เราต้องให้เบลล่าขอเองไงไม่ใช่เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวแคนลองขอนะอ่ะขอเสียงให้เบลล่าหน่อยครับ นี่เป็นไงก็ดังนะดังเหมือนกันเบลล่าลองขอเองสักทีหนึ่ง
ได้ดี ทีนี้ขอเสียงให้เจมส์จิค่ะ
แม่ มันมีอิทธิพลจริงๆนะเดี๋ยวรอบหน้าผมจะให้เขาขอเสียงตัวเอง
ลองขอเสียงพี่แค่นี้ครับ
เอาขอเสียงให้แคนหน่อยครับ ฉันรักพวกเธอขอบคุณมาก เอาละฮะไหนๆวันนี้มาถึงที่นี่แล้วนะครับแล้ววันนี้เป็นวันแรกที่เราเปิดให้บริการด้วยสำหรับเซ็นทรัล นครสวรรค์นะครับฝากเชิญชวนเพราะว่าตอนนี้นอกจากพี่น้องนครสวรรค์ที่อยู่ที่นี่แล้วเนี่ยในไลฟ์ดูกันเยอะมากๆฝากเชิญชวนหน่อยครับท่านไหนก็ดีฮะอ่ะเจมส์ก่อนก็ได้
ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครสวรรค์นะครับ จริงๆถูกดีไซน์มาอย่างดีแล้วก็สมบูรณ์แบบมากๆที่อยากจะให้ชาวนครสวรรค์หรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เป็นของทุกๆคนจริงๆได้มาใช้ไลฟ์สไตล์อยู่ที่นี่นะครับผม
ครับผมขอบคุณครับเบลล่าครับ
ค่ะฝากเซ็นทรัลนครสวรรค์ด้วยค่ะก็ยังไงใครที่ผ่านมาก็มาแวะเวียนที่นี่กันได้นะคะมาดูดีไซน์ข้างนอกที่แบบเบลเชื่อว่าถ่ายรูปเนี่ยสวยแน่ๆแล้วดูแตกต่างด้วยค่ะแล้วก็ฝากเบลล่าไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของชาวนครสวรรค์ทุกคนด้วยนะคะ
โอ้ยไปไหนไม่ได้แล้ววันนี้นะฮะซึ่งเดี๋ยวทั้งสองคนจะอยู่กับเรานะครับต่อเนื่องด้วยนะครับวันนี้ขอเสียงปรบมือดังๆกับเจมส์จีแล้วก็เบลล่าเลยครับผม ขอบคุณมากครับ